โอเคเอาเว้ยนะครับสวัสดีผมขาผัวผม newzkung กับเกม The Battle Cats ใน part ที่สี่นะครับผมก็ห่างหายจากเกมนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่ามีเวลาเล่นนะแต่ไม่มีเวลาตัดต่อนะครับผมแอบดองเกมนี้ไว้เบาๆนะก็เกมนี้มันเล่นเรื่อยๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก ก็นานๆมาทีก็คงได้นะอาจจะตัดรวมกันหลายๆวันด้วยซ้ำเพราะว่า อืมจริงเกมนี้ถ้าเกิดผมเล่นจริงจังจริงจังผมจะไปไปได้ไกลกว่านี้เยอะนะครับผมวันนี้ก็คือเล่นแบบเรื่อยเปื่อยไปหน่อยทำให้ผ่านไปหลายวันแล้วก็ยังอัปเกรดตัวละครได้ไม่ถึงไหนเออชนะด่านไม่ถึงไหนนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมว่าผมจะอาจจะรวบรัดไปเลยแล้วกันนะอาจจะเล่นหลายๆวันแล้วค่อยมาตัด ยาวๆรวมกันทีเดียวแบบไม่ต้อง อะไรมากผมไม่อยากจะ แบบว่า part หนึ่งก็ต้องมาดูว่ากว่าจะผ่านด่านนึงนานแค่ไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีตัดบ้างนะเน้นเฉพาะช่วงที่เจอ monster ตัวใหม่ๆแล้วกันนะครับผมตัวเก่าๆอาจจะตัดไปเยอะอยู่นะก็คือกว่าคลิปจะมาอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูซิว่าจะอัปเกรดอะไรดีมีตังค์อยู่หมื่นหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวตอน เอ่อเที่ยงคืนก็จะผ่านได้ได้พรุ่งนี้ก็จะได้อีกหมื่นสอง เอ็กซ์ พี นะครับผมระหว่างนี้ก็ หาอะไรอัปเกรดก่อนดีอัพ Efficient ต่อแล้วกันนะหลักๆคืออันนี้นะผมแล้วก็ทีนี้ สี่พัน เหรออืมมันเหลือไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าน่าจะยังอัพอะไรไม่ได้นะครับผมอัพได้ก็เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยอัพแล้วกันนะครับผมเอาว่าเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับด่านต่อไปด่าน รัสเซียนะครับผมดูซิว่าด่านนี้จะมีตัวละครใหม่อะไรหรือเปล่านะครับผมไป โอเคหู มาแต่แรกเลยเลย <laughs> มาแต่แรกเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น อืมไงดีอะ แต่นะ มันมันมันรีบมาจัง <laughs> ทำไมเธอรีบมาจังเลยอ่ะ ใจเย็นนะโอเคสังเกตด่านนี้เป็นตุ๊กตา เขาเรียกว่าอะไรอะตุ๊กตาที่แบบซ้อนกันสามตัวนะฮะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะของรัสเซียเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะผมเป็นผมเคยเห็นหลายที่แหละทั้งในการ์ตูนหลายเรื่องก็มีเอามานำเสนอเหมือนกันนะทั้งในหนังเกมเทวดาก็เคยเห็นเหมือนกันนะในหนังเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาผีเลย <laughs> ช่างเถอะโอเคไม่ได้เกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่ ด่านนี้ก็ถ้าเกิดเป็นด่านที่มันดันมาเยอะแล้วก็ต้องดันมันกลับนะครับผมหลักๆตัวพวกนี้ก็ต้องใช้ตัว แทงกั้นแล้วก็ใช้ตัวขวางแค่นั้นแหละเพราะว่าแรกๆเรามีตัวละครไม่มากที่รีบใช้ได้เพราะว่ามันมาได้เรื่อยพวกแกะน่าจะมาเรื่อยๆสำหรับตัวแกะนะผมคือมันจะมาทุกๆกี่วิอะไรอย่างเงี้ยแหละนะเราต้องรีบเคลียร์ต้องรีบดันไปก่อนก่อนที่มันจะดันกลับมาแล้วก็ถือว่าพวกนี้เก็บแต้มได้ดีนะพวกแต้มเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันขึ้นถ้าเกิดว่าเราดันมันดีๆข้อดีของตัวเวลามันปล่อยตัวเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถที่จะตั้งใจดันมันได้แล้วเก็บแต้มจากการฆ่าแกะฆ่าเพนกวินฆ่าพวกตัวที่มันตัวใหญ่ๆพวกนี้ได้เยอะกว่าปกตินะผมทำให้ efficient ขึ้น up up efficient ได้เร็วขึ้นกว่าปกตินะ ก็มีผลตรงที่ เทียบกับด่านที่เวลาปล่อย monster มันน้อยๆอะไรเงี้ยอย่างเช่น มันจะมีบางทีปล่อยแต่ตัวธรรมดาออกมาแล้วเราไปตีฐานมันปั๊บมันจะปล่อยตัวโหดๆออกมาอะไรเงี้ยอย่างนั้นคือเราจะได้ตังค์ช้ากว่านะผมอย่างนี้ได้ตังค์เร็วกว่า แต่อันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยว่าเวลาตีฐานมันจะมีตัวอะไรปล่อยมาหรือเปล่านะครับผมซึ่งด่านนี้ไม่น่าจะมีนะเพราะที่ดูแล้วมันมันปล่อยเพนกวินปล่อยแกะมาขนาดนี้แล้ว น่าจะไม่มีนะครับผมการปล่อยตัวโหดๆมานะถ้ามีอาจจะซวยก็ได้ เพราะเรายังมีฐานตัวรับนี่เริ่มมีลิงมาโอ้ลิงสองอุ้ยลิงสับ ลิงเยอะชิบหาย <laughs> เดี๋ยวเรารีบต้องรีบดันแล้วลิงมาเยอะเลยแม่เจ้าไหวปะวะลิงมันตีเร็วอ่ะแต่เรายังพอดันได้เรามีตัวโหแต่มันดันกลับมาได้โหลิงเยอะมากโอเคนี่แหละที่ผมกลัวคือเวลาผม ต้องต้องสู้กับตัวที่มาเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะปล่อยตัวทีๆตอนที่เราตีฐานได้แล้วเรายังไม่พร้อมที่จะสู้กองกำลังใหญ่ๆอย่างนี้ไงโอเคฆ่าลิงได้ตัวหนึ่งแล้ว ถ้าฆ่าได้ตัวหนึ่งก็ยังพอได้อยู่ โอเคด่านนี้ ไม่ธรรมดาเนี่ย ใจเย็นใจเย็นยิงยิงมาถึงระยะยิงก็ยิงมันนะครับผมโอเคเราฆ่าได้ตั้งแต่ตัวแรกถ้าเกิดเราเริ่มฆ่ามันได้บ้างแล้วเราจะเริ่มอุ่นใจครับผม ถึงแม้มันจะเริ่มปล่อยลิงมันก็ตาม เราฆ่าสองตัวเหลือต้องสามสี่สามตัวแล้วมีตัวนึงมาสมทบนี่ไหวเพราะว่าเราปล่อยตัว ลิซ่ามาแล้วนะ ไหวปะวะเดี๋ยวนะ หนักแล้วเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้วเดี๋ยวใจเย็นนะต้องฆ่ามันให้ได้ลิซ่าฆ่ามันสิอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายฆ่ามันก่อนสักตัวหนึ่งตัวหนึ่งตายไม่ตายหรอวะชิบหายแล้วถึงฐานแล้ว ตายหมดนั่นไงที่ผมกลัว นี่แหละที่ผมกลัว นั่นไงจบเลย จบเลยพอพี่ลิงมาปั๊บเราเตรียมไม่พร้อมพอเราบุกฐานมันเยอะเกินไปแล้วเราไม่เตรียม efficient ได้พอที่จะอัพตัวละครเพิ่ม อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะผมว่าทำไมไม่ควรที่จะปล่อยตัวละคร คนๆมาเยอะๆรัวๆเอาใหม่เอาใหม่โอเคผมรอบที่แล้วเราสาธิตให้ดูถึงวิธีการทำผิดที่ผิดผิดวิธีนะผมอะไรอย่างนี้นะ ก็อ้างไปเลยไม่ใช่ ก็อย่างน้อยเป็นความผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ก้าวต่อไปนะรอบนี้ปล่อยน้อยๆเน้นๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมก็คือให้มันมาใกล้ๆแหละแล้วเดี๋ยวเขาค่อยรอช่วงจังหวะที่เหมาะสมที่จะเอาคืนมันนะตอนนี้ก็ ไม่รู้จะโดนตีตายก่อนไหมเนี่ย รู้สึกบางทีถ้าเกิดเราปล่อยน้อยไปก็ไม่ได้ต้องปล่อยพอดีพอดีครับผมพอดีคืออะไรพอดีคือต้องใช้ประสบการณ์ที่มีกะให้พอดีก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าปล่อยยังไงดีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะรอดหรือเปล่าน่าจะรอดแหละเพราะว่าแล้วแกะสองตัวแกะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเรามีขวานสองดันได้อยู่แล้วมีแท้งโดนแท้งตัวหนึ่งด้วย งั้นก็ไม่มีปัญหาครับผมโอเคผมไม่ปล่อยเพิ่มนะผมจะรอเก็บแต้มรอบนี้จริงจัง เก็บแต้มเพื่อที่จะปล่อยตัวโหดในภายภาคหน้าแล้วก็เน้นปล่อยตัว ตัวเดินช้าก่อนแล้วพอใกล้ถึงฐานมันปั๊บค่อยปล่อยตัวเดินเร็ววิ่งเร็วนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ efficient เต็มแล้วนะครับผมเหลือแต่รอให้ตังใกล้ครบแล้วก็ปล่อยตัวเดินช้าตีแรงมาคือตัว Lizard Cat นะครับผมปล่อยตัวนี้มาก่อนแล้วค่อยปล่อยตัวอื่นๆค่อยๆเดินตามไปแล้วเดี๋ยวพอเราเริ่มเห็นว่าแมว Lizard ใกล้ถึงฐานมันปั๊บก็ปล่อยแมววัวให้มันวิ่งตามไปนะครับผม โอเครอจังหวะดีๆนะใกล้แล้วใกล้แล้ว Lizard ใกล้จะถึงเส้นแล้วเดี๋ยวรอตรงเส้นแล้วกันนะแล้วก็อันนี้รอปล่อยก่อนนะครับผมปล่อยรอตัว เอาให้ได้ห้าร้อยนะห้าร้อยแล้วปล่อยตัวแมววัว ที่เหลือก็หวังว่า เราจะดันได้นี่คือที่ผมหวังก็คือผมว่าจะตีฐานมันให้ได้ก่อนที่ลิงจะดันออกมานะครับผมเพราะว่าลิงมันเกิดประมาณตอนประมาณ ห้าพัน นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดันฐานมันได้รัวๆเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการมันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องฆ่าลิงนะครับผมโอเค รอดู แปดพัน เจ็ดพัน นะครับผม หกพัน แล้ว หวังว่าจะไม่โดนดันกลับมานะถ้าเกิดโดนดันกลับมาเนี่ยอาจจะตายก็ได้ สี่พัน แล้วเนี่ยโอเคปล่อยลิงมาตัวหนึ่งแล้วเราตีฐานอยู่นะครับผม สองพัน สามพัน แล้ว สามพัน แล้ว สองพัน แล้ว โอเคโอเคมันดันกลับมาไม่ได้โอเค สู้เว้ย หนึ่งพัน นั่นแหละดันลิงกลับไปอย่างนั้นแหละเหลือไม่ถึงห้าร้อยแล้วตบมันฆ่ามันเร็วเข้าห้าสิบหกนั่งงั้นแหละ โอเคนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ โอเคได้วัดการด้วยนะครับผม ที่เสี่ยงอยู่นะถ้าเกิดมันดันกลับมาได้นี่คือเราก็จบเหมือนกันนะ เพราะเราจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะเราดันเต็มที่แล้วโอเคจะว่าไปเราลืมดูว่าเราซื้อแมวตัวใหม่ Special Cat ที่เราเล็งไว้ได้ยังมันขึ้น new แล้วเดี๋ยวดูซิยังไม่ได้เช็คดูหลังๆเลยนี่ไงมาแล้วครับผมนี่แหละที่ผมรอคอย Cats in a Box นะครับผมแมวในกล่องนะครับผมแมวตัวน้อยๆน่าสงสารที่ถูกนำมาทิ้งไว้นะครับผมน่าสงสารมากเลยพวกเขาตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีความยุติธรรมที่สูงมากแล้วก็รวดเร็วนะครับผม speed แล้วก็ area attack ก็คือตีเป็นหมู่ก็คือตีทีเดียวมันจะตีทุกตัวที่อยู่ระนาบเดียวกันกับการโจมตีของมันนะผมก็คือเป็นตัวที่พุ่งเร็วและตีหนักมากและมีโอกาส knockback สูงมากนะครับผมคือผมชอบตัวนี้มากๆเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆด้วยนะครับผมในการเคลียร์แล้วก็ทำ damage กับศัตรูนะครับผมแน่นอนว่าจัดเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ปลดล็อกตัวละคร Special Cat ตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวละครแมวตัวนี้มันดียังไงโอเคตอนนี้ เอ็กซ์ พี มี สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมจัดอัปเกรดเต็มๆนะผมอัพเยอะจริงๆผมตัวนี้ผมทุ่มมากทั้ง เอ็กซ์ พี ไม่พอที่เหลืออัพ study point แล้วกัน พอดี เจ็ดพัน แล้วโอเคจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับผมโอเคในส่วนเมนูใหม่ Equip นะครับผมคือเมื่อเราได้ตัวละครเกินแปดตัวมันจะให้เราเลือกว่าเราจะจัดวางยังไงนะผมเป็นการ organize จัดวางแมวนะครับผมโดยการกดค้างแล้วก็ลากแมวที่เราต้องการมาใส่ช่องที่เราต้องการได้นะผมส่วนแมวที่เราเพิ่งซื้อมาก็อยู่ในส่วน Special Cat นี่นะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมก็คือถูกกว่าแมวปลาแล้วก็ แพงกว่าแมววัวหน่อยแต่ว่าผมว่าคุณภาพคือดีมากนะครับผมปกติผมมาชั้นแรกนะครับผมตรงเพจหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ตังโอกาสที่จะได้อ่าเงินในเกมมันยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นผมจะไปชั้นสองก่อนนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปแสดงให้ดูว่าแมวในกล่อง จะเก่งอย่างที่ผมโม้ไว้ขนาดไหน เรียกโม้ดีปะก็โม้เดี๋ยวเธอแบบอวยอะเรียกอวยดีกว่าเก่งขนาดที่ผมอวยไว้ขนาดไหนนะครับผมไปลองที่ประเทศกรีซนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นโอ้โหด่านสั้นมาก ด่านสั้นมากอ่ะเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยววางแผนก่อนอัพ efficient ทีเดียวก่อนนะแล้วก็ ปล่อยตัว ตัวแทงก่อนด่านสั้นมากอ่ะโอ้โหหมื่นห้าได้อันนี้ก็มีปล่อยตัวคนมารัวๆเป็นเสากรีกโรมันที่แบบอารมณ์มันโคลอสเซียมอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ไม่น่าใช่โคลอสเซียมอ่ะแต่อารมณ์คือเหมือนมันมีคนออกมาต่อสู้เยอะไงครับเลยนึกถึงโคลอสเซียมเป็นเสาเสากรีกแหละนะโอเคต้องพยายามดันตัว อ่าขวานตีได้แล้วก็แทงจะดันไม่ไหวไหวไหมเนี่ย คือแบบมันตีมันมาเยอะมากเราต้องรีบฆ่ามัน <laughs> รีบปล่อยรัวๆแล้วโอเคเริ่มฆ่าได้แล้วแต่เราจะโดนมันฆ่ากลับมาโอ้โหปล่อยหมูมาด้วยใจเย็นๆใจเย็นๆถ้ารู้สึกว่าจะตัดส่วนไหนไม่ได้เนี่ยมีแต่ดันที่แบบไม่ควรจะตัดเลยอะ โอเคผ่านไปรัวๆแล้วกันนะเราจะพยายามตัดเฉพาะช่วงที่มีปัญหา ช่วงนี้ยังถือว่าอีเวนต์เจอหนักก่อนนะ ระหว่างนี้ก็ก่อนที่จะได้เห็นแมวในกล่องนะผมก็ต้องดันพวกนี้ไว้ก่อนมันค่อนข้างที่จะระยะทางสั้นนะผม ผมต้องรีบปล่อยตัวมาดันไม่ให้มัน ไม่ <laughs> ให้มันจัดการเราได้นะผมโอเคแต่ระยะทางสั้นก็ข้อดีก็คือเรื่องปืนทำให้ยิงถึงฐานได้ง่ายๆไม่ต้องมีปัญหานะครับผม โอเคฆ่าหมูได้เมื่อกี้ตังขึ้นแล้วปล่อยแมวในกล่องเลยดีปะอืมไป มาดูซิแมวกล่องการโจมตีของมันก็คือการปล่อยไม้เบสบอลที่เป็นมีหนามๆนะครับผมซึ่งมันจะตีเนี่ยเห็นไหมสังเกตเห็นไหมตัวคนมันกระเด็นไปหมดเลยทั้งแถบที่อยู่ด้วยกันนะผมคือตัวนี้จะเป็นข้อดีคือมันจะเป็นตัวที่พุ่ง dash เข้าไปหาศัตรูโดยตรงแล้วก็ตีทีนึงแล้วก็หยุดนะผมเหมือนจะมีข้ออุ้ยโอ้โหแมวน้ำมาระยะสั้นอย่างนี้เลย หนักแล้วเริ่มหนักแล้วโอเคแต่เรามีตัวแมวกล่องตัวนี้ก็คือ ความสามารถของตัวนี้ข้อดีก็คือทั้ง knockback แล้วก็ตีแรงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้มีประโยชน์ก็คือต้องหาตัวมาป้องกันไม่งั้นแมวกล่องจะตายได้เห็น <laughs> ตายไปแล้ว ไหวปะวะเดี๋ยวนะคือมันจะมาโหดอะไรขนาดนั้น โอ้ยไหวปะวะ <laughs> โดนดันกลับมาแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือตัวที่ทำ damage ได้ก็คือตัวตีไกลแล้วผมตัวแมวมือยาวขายาวแล้วก็ตัวขวานี่พยายามตีเข้าไปใกล้คือตอนนี้ถ้าเกิดต้อง เกิดว่าจะตีมันให้โดนให้มันทำ attack ได้เยอะๆคือเราต้องใช้ตัวแทงกันเยอะๆแต่ผมเรียกแทงไม่ทันน่ะ ชิบหายแล้วมันดันมาแล้วแต่เราทำ damage จากตัวแมวกล่องเยอะนะผมว่าน่าจะใกล้ตายแล้วหวังว่านะ โอ้โอ้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งฆ่าแมวมือยาวเท้ายาวของเรานะอย่าเพิ่งนะ พยายามดันต่อไปเอาแทงออกมานั่นแหละเยียบ เกือบไม่รอดโอเคได้เวลาแมวกล่องออกเฉิดฉายอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะรอบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วผมว่าไม่น่าจะมีตัวอะไรผมมาแล้วแหละมันคือถึงขนาดปล่อยแมว <laughs> ถึงขนาดปล่อยแมวน้ำมาเมื่อกี้นี้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่า damage ของตัวนี้เท่าไหร่นะสังเกตตอนที่แมวกล่องตีที่เอ่อฐานมันนะครับผมสังเกตดีๆว่า damage มันลดพวกกับตัวอื่นตีเยอะมาก ตอนนี้ต้องดันดันไปเลยเลย ดันเต็มที่นะ รอบนี้ถ้าเกิดมันดันกลับมาจะไม่รอดก็ได้เราต้องรีบดันเลยโอเคสังเกตตอนที่มันฟาดลงมานะครับผม ไม่รู้ตีถึงหรือเปล่านะปึ๊บสังเกตนะครับผมว่ามันหายไปประมาณพันหนึ่งพันหนึ่งไปเลยอะทั้งนั้นที่ตัวอื่นกว่าจะตอดตอดทีละร้อยทีละร้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนที่แมวขวานแมวไม่ใช่แมวขวานแมวกล่องตีเนี่ยคือหายไปปุ๊บพันหนึ่งเลยทั้งที่อัพประมาณห้านะ อันนี้ข้อดีที่ผมชอบตัวละครนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อัปเกรดมาเสมอมานะครับผม ฆ่ามัน รีบฆ่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะอย่างมากก็คงปล่อยตัวคนมาเยอะๆนะครับผม สบายๆครับผมเคลียร์ด่านนี้อย่างง่ายดาย โอเคได้สุโห Superior Zeus Nail Clipping Nail Clipping ได้ข่าวเป็นกรรไกรตัดเล็บไม่ใช่เหรอ กรรไกรตัดเล็บของซีอุส <laughs> What the อะไรเนี่ยโอเคเราเคลียร์ด่านกรีดแล้วนะครับผมได้แมวถั่วนะครับ ได้แมวรัวๆครับผมอยู่ใน Special Cat เช่นกันนะผมเป็นแมวพิเศษที่ได้มาเรียกว่าแมวถั่ว มีถั่วไหมตัวนี้จะเป็นแมวเน้นเอฟเฟกต์มากกว่าตัวแมวกล่องนะครับผมคือความสามารถในการ knock back ศัตรูเหมือนกันเหมือนกับตัวแมวกล่องนะแต่เป็น knock back แบบพิเศษก็คือ knock back เฉพาะตัวสีแดงก็คือ red enemy เท่านั้นนะครับผมไม่ knock back red enemy knock back จะแบบไม่เหมือนกับตัวอื่นนะคือตัวอื่นมันจะกระเด็นแต่ตัวนี้จะเป็นการถอยร่นไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าแมวกล่องดีกว่านะแต่ยังไงก็ตามราคาตัวนี้ในการเรียกมามันถูกกว่าแค่ประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับผมแต่ก็เทียบกับแมวกล่องไงก็ตัวนี้ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้จะขึ้นที่ชาร์จนะผมข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะตีระยะไกลกว่านะผมคือคล้ายๆกับตัวแมวแขนขายาวนะผมจะไม่อัพถั่วนะเพราะกะจะเอาถั่วให้ มัน knock back เดี๋ยวก็พอละอัพแทงก่อนอัพแทงป้องกันเพิ่มขึ้นนะนะคือถึงแม้ว่าแมวถั่วจะอัปเกรดเพิ่มเติมมันก็ช่วยได้แค่ damage เพิ่มเติมมากขึ้นกับ เอช พี เพิ่มมากขึ้นซึ่งเอาจริงๆคือผมคิดว่า ยังใช้ damage ไม่ค่อยดีหรอกนะก็เก็บไปอัพตัวอื่นจะดีกว่านะผมอัพอะไรดี หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อัพ อ่า <laughs> เลือกยาก efficient ก็ไม่พอ จริงๆอยากอัพ efficient นะแต่ไม่พอละแต่เหลือ หกพัน กว่าเนี่ยผมว่าจะอัพสักตัวละครหนึ่งเอาเอาแมววัวแล้วกันนะ <laughs> อ่ะต้องอัพแหละช่วงนี้ช่วงนี้คือสำคัญพอสมควรนะการอัพตัวละครให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพราะเดี๋ยวจะเจอที่โหดขึ้นมากมายนะผมโอเคเดี๋ยวเออลืมไปว่าต้องกด equip ก่อนตัวละครใหม่ที่มามันจะไม่เข้าไปในช่องแล้วนะครับผมเราต้องมาลากใส่เองนะ แต่ที่มี equip มามันก็เหมือนกับ ระบบการสร้างเขาขี้เกียจแล้ว <laughs> ต้องมานั่งกดใส่ลากใส่นะผมโอเคก็ลากไปก่อนแล้วกันนะผมจะเอาออกอีกทีนึงนะเพราะว่าตัวนี้เอาจริงๆคือไม่ค่อยได้ใช้หรอก มันแบบใช้ได้เฉพาะตัวแดงไงผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วกว่าจะจัดการให้ตัวสองตัวให้คุ้มอ่ะมันจะว่าไงดีอ่ะโดนฆ่าก่อน <laughs> คือแบบมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ว่าผมไม่อัพน้อยแล้วมันเปราะบางนะคืออัพเยอะมันก็เปราะบางอยู่ดีตัวเนี้ยที่กับพวกแมวกล่องทำ damage ได้มากกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ โอเคตามนั้นนะผมด่านต่อไปด่านอิตาลีด่านนี้ก็อุ้ย <laughs> สวัสดีมาเป็นหอเอพิซ่าเลย <laughs> ผมตกใจเจ้าฮิปโปนั่นมากกว่า จะรีบมาไม่ไหนแต่เดี๋ยวระยะมันห่างไกลอยู่เพราะฉะนั้นเราจะ efficient ไปรัวๆแล้วผม ช่วงนี้ก็ ชะลอไว้ไม่เป็นไรครับผมสบายๆ อ่าพอฮิปโปจะมาก็อัพ efficient ไปได้ถึงเวลห้า <laughs> ผมว่างั้นนะแล้วค่อยปล่อยตัวแทงตัวขวาแล้วค่อยตีอะไรอย่างงี้ก็ได้ นี่ผมก็ดูดูลาดเราอยู่นะว่ามันจะปล่อยตัวอะไรตามตามฮิปโปมันหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูไม่มีเลย โอเคใกล้ฐานแล้วแหละอัพอีกทีดีปะ โอเคปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งอัพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าไม่ทัน ถึงมันจะช่วยให้เราตังขึ้นเร็วกว่าก็ตามไม่เป็นไร เรารอได้โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะให้ดูแมวถั่วว่าเป็นยังไงก่อนแล้วกันนะอันนี้คือแมวถั่วนะครับผมเป็นแมวที่ค่อยๆเด้งอย่างเชื่องช้าอย่างเชื่องช้าแล้วเมื่อมันมาถึงระยะที่ห่างพอสมควรแล้วมันจะหยุดปั๊บมันจะกระโดดแล้วตีทีหนึ่งนะผมถ้าเกิดมันเป็นตัวที่เป็นสีแดงมันจะมีโอกาสที่จะ knock back ศัตรูได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น็อกไม่ได้แล้วมันที่เห็นท่านี้มันไม่ได้ตีแรงเลยนะ มันตีแบบเบาหวิวมาก คือข้อดีของมันก็คืออยู่ห่างจากการโจมตีนะผมแต่เอาจริงๆนะช่วงที่มันโดดมาโดนตีได้อยู่ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ห่างแล้วมันจะแบบเหมือนเหมือนพวกตัวแขนขายาวนะคือนั้นคือ ยังไงก็โดนตีไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าจะโดนตัวข้างหน้าบังไว้อยู่อะไรอย่างงี้นะแต่ตอนนี้คือพอมันมันมาใกล้ปั๊บคือมันมาใกล้จริงๆคือมันจะเป็นตัวที่แบบรับ damage เต็มๆอ่ะ โอเคลองดูตัวแดงนะอันนี้คือไม่ได้ครับผมเอาใหม่อีกทีนึงแก้ตัวใหม่อืบดัน อันนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวนะปกติไม่ใช่ดันอย่างนี้นะมันจะเป็นดันแบบแบบอื่นอ่ะเป็นท่าเซอื่นเนี่ยท่าเซนี้คือท่า knockback ที่เป็นไม้ knockback เฉพาะตัวเละนะครับผมคือเป็นท่ากระเด็นแบบถอยหลังไปไม่ใช่ท่าที่กระเด็นแบบ <laughs> กระเด็นไปเลยอย่างนั้นคือไม่ใช่เอฟเฟกต์ของมันนะ ใช่ผมไม่แน่ใจนะผมเห็นตัวนี้เป็นตัวที่ knockback เฉพาะตัวที่เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะที่เป็นตัวสีแดงมันจะเซท่านั้นเฉพาะ ตัวนะครับผมโอเคตีถึงฐานมาแล้ว <laughs> นี่เราปล่อยแรงไปปะมันปล่อยลิงมาแล้วอะ แต่น่าจะไม่เป็นไร <laughs> น่าจะน้ำปล่อยหลายตัวนะครับผมแต่มันไม่ไม่ได้ปล่อยตัว มาทีๆเหมือนรอบที่แล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ก็เราดูจังหวะดีๆคร่าวๆไปเรื่อยๆน่าจะพอสู้ได้อยู่เพราะว่าตัวที่มันปล่อยมามันก็มีแต่ตัว ตัวตีเร็วแล้วก็ ถ้าเกิดเราจะกันได้ตัวสักตัวสองตัวเนี่ยแหละน่าจะพอสู้ได้ยังพอดันมันได้อยู่นะครับผมพอดันมันได้อยู่ โอเคโอเคพยายามดันมันไว้ถึงมันจะค่อยๆคืบคลานมาเรื่อยๆก็ตามนะครับผมเอาจริงๆถ้าเกิดเวลามันมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีตัวแดงไม่กี่ตัวแมวถั่วไม่คุ้มนะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วมันจะโดนตีกลับมาง่ายมากเนี่ยเห็นไหมคือมันตอนนี้มันกระโดดขึ้นมาแล้วมันก็โดนตีได้กว่ามันจะตีปั๊บโดนตัวอื่นรัวๆกันหมดอะ โอเควันนี้ผมรอจังหวะแล้วยิงเสร็จแล้วตังกำลังจะใกล้ครบโอเคค่าหนึ่งตัวปล่อยแมวกล่องมาโอเคเราดูแมวกล่องตีนะผมปึ๊บเด้งกลับแล้วรอรอจังหวะนิดนึงครับผมมันรอรอให้ตายใจก่อนแล้วก็ตีต่อ เดี๋ยวสังเกตดูว่าแป๊บเดียวก็ก็ตายแล้วผมว่า โอเคสองนี่ไงเพนกวินตายง่ายดายครับผมตัวนี้ตีแรงจริงผมชอบมากแล้วมันดันศัตรูได้ง่ายด้วยเนี่ยแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย เมื่อกี้ ที่โดนดันกลับมาจากตัวที่เราที่เรามีที่เราไปปล่อยไปทั้งแมวขวานแมวแทง ช่วงแรกนี่พอมีแมวกล่องปุ๊บเนี่ยคือเก็บเรียบหมดเลยเป็นตัวที่แนะนำให้ซื้อจริงๆนะครับผมราคาไม่แพงนะเก้าสิบอาหารแมวเท่านั้นเองเก็บได้อยู่แล้วทุกคนนะผมว่า โอเคก็ผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วดันขนาดนี้อ่ะตังเต็มแล้ว <laughs> โอเคปล่อยแมวรัวๆปล่อยแมวเร็วๆรัวๆผมทั้งแมวอันนี้แต่ให้ดูความเร็วระหว่างแมววัวกับแมวกล่องนะครับผมแมวกล่องจะเร็วกว่านิดนึงนะผมแต่แมวกล่องจะ <laughs> ตายเอาพังแล้ว ฐานพังเฉยยังพูดไม่เสร็จเลยโอเคได้พิซซ่าธรรมดานะครับผม ก็คือความเร็วของแมวกล่องจะเร็วกว่าแมววัวนิดนึงนะผมแต่แมวกล่องจะมีช่วงชะลอตอนหลังจากตีนะโอเคแมวใหม่ให้อัปเกรดแล้วครับผมโอเคตัวไหนสุดน่าจะเป็นตัว normal ตัวสุดท้ายใช่ไหมตัวนี้ก็คือนี่ไงที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนกล่าวขวัญถึงนะครับผมแมวไททันผู้นี้นี่เองนะผมแต่ผมยังไม่อัพแล้วกันนะผมจะรอให้ทุกคน อย่าเพิ่งรีบร้อนโอเคส่วนนี้ก็มีนี่ตัวนึงที่ผมอยากจะบอกว่าต้องซื้อต้องซื้อเลยตัวนี้ Bookie Cat แต่คือซื้อเลยดีดีดีปะผมก็อยาก review เก็บไว้ review คราวหน้าเหมือนกันนะ <laughs> บางทีมันก็เยอะไปโอเคยังไม่ซื้อครับผมยังไม่ซื้อ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปก็ไม่มีตังค์อัพเพราะว่าจะอัพตัวอื่นอยู่ดี อัพตัวนี้ต่อนะครับผมผมอัพตัวนี้เต็มที่อะ ตังค์ไม่ค่อยมีอัพนะครับผมช่วงนี้ยากจน <laughs> ถึงต้องรอต่อไปโอเคแล้วก็พอเล่นต่อได้ไป Energy ตอนนี้มีเท่าไหร่สิบหกเหรอโมนาโกยี่สิบห้าขาดอีกเก้าเพราะฉะนั้นผมจะอัปเกรดเหลือ สามพัน อัปเกรดไหวปะ Energy เท่าไหร่วะที่เราตกค้างไว้ สามพัน พอดีเลยนั่นแหละเหลือไว้อัปเกรดเพื่อเล่นต่ออีกด่านหนึ่งนะครับผม อ่ะมาด่านต่อไปด่านโมนาโกนะครับผมไป ไหนดูซิว่าโมนาโกมีอะไรดี ไหนดูซิด่านนี้จะเป็นยังไงฮัลโหลโอเคเป็นเหมือนสนามแข่งรถนะครับผม ป้าใช่ปะ แล้วตัวหมาถึงตัวหมาศัตรูผมไม่ได้เห็นหมาศัตรูมานานแล้วนะคือผมเจอกับตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะตัวตัวเป็นต่ำสุดก็เป็นตัวคนอะไรเงี้ย ตัวหมาตัวงูไม่ค่อยได้เจอ ไปเจอทีเดียวก็ตัวเพนกวินตัว หมูฮิปโป แมวน้ำพวกนี้เยอะ พอกลับมาเจอหมาแมวแล้ว <laughs> ไม่ใช่หมาแมวหมางูแล้วรู้สึกว่า สบายๆแต่ผมเชื่อว่าผมผมตีฐานปั๊บจะมีตัวใหม่มาคิดยังไงไหมคือด่านที่เวลาจะมีตัวใหม่มาจะมีตัวธรรมดาผมอย่างนี้แหละ <laughs> เป็นเรื่องปกติของมันนะผมผมเลยรู้สึกว่าอืม อย่าหลอกไซยาก เราไม่มีทางที่จะบุกไปตีฐานได้หรอกเราต้องรอก่อนต้องรอต้องใจเย็นๆนะครับผม ปล่อยตัวธรรมดาธรรมดามาแค่นี้พอแล้วผมว่าแล้วก็ รอดูว่ามันจะมีตัวอะไรผมมาหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ เก็บ efficient ก่อนแล้วกันนะ อัปเกรด efficient ต่อไปนะครับผมอย่างใจเย็นๆโอเคนะปล่อยฮิปโปไปแล้ว <laughs> แล้วมันปล่อยมาแล้วก็ต้องดูสถานการณ์กันตังก็ไม่ค่อยมี เอาจริงช่วงแรกๆผมจะไม่เล่นไททันเลยนะผมถึงแม้จะได้ตัวละครนี้มานะเนื่องจากว่าราคาในการอัพมันสูงมากและผมคิดว่ามันแบ่งเป็นอัพอย่างอื่นได้คุ้มกว่ามากๆอ่ะเพราะราคาการเรียกไททันนี่คือแพงกว่าแมวลิซ่านะแล้วมันเป็นตัวที่อยู่แถวหน้าแล้วมันชอบอยู่แถวหน้าใกล้ชิดมากๆมันจะชอบโดนตัวหน้าหน้าตีอ่ะแล้วแบบทีตัวจะมีตัวที่ตีแรงมากๆอ่ะอย่างเช่นพวกช้างอ่ะ คือมันอยู่แถวหลังแล้วเราตีไม่ถึงช้างไงแล้วมันโดนช้างตีแล้วมันตายตายแป๊บเดียวก็ตายแล้วอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเรียกตอนแรกๆเลยอ่ะแล้วกว่าจะถ้าเกิดจะเอาจริงให้มันเล่นได้ดีๆก็ต้องอัพแบบว่าสูงๆซึ่งกว่าผมจะอัพอย่างนั้นผมผมสู้ไปอัพอย่างอื่นแมว แมวไอแมวในกล่องแล้วก็ lizard combo กันหัวคุ้มกว่าเพราะฉะนั้นเวลาสู้จริงๆช่วงแรกๆผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมแต่ไง part หน้าผมรับประกันเลยว่าจะได้เห็นแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ก็อ่ะถึงฐานแล้ว ไม่รู้ว่าถึงฐานไวไปหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวเรารอปล่อยแมวกล่องดีกว่าปะหรือไงดี รู้สึกถึงฐานมันไวไปอ่ะหรือปล่อยโอเคแมวกล่องแล้วกันนะ จะได้ไปสนับสนุนได้ คือกลัวมันมีตัวอะไรโผล่มาจริงนะ จะมีอะไรหรือเปล่าอย่าเพิ่งนะ ถ้าตอนนี้อาจจะสวยก็ได้ แต่น่าจะได้แหละน่าจะดันได้อยู่ เพราะว่าแถวหน้าเราเยอะอยู่มีแมวแทงอยู่สี่ห้าตัว ดูซิจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคเริ่มมีเพนกวินหนึ่งตัว แค่ตัวเดียวเหรอ แกะหนึ่งตัวแค่นี้เหรอโหแค่นี้สบายมากเลยนะเพนกวินสองตัวสามตัวโอเคโอเค แต่ไม่มีปัญหาเราดันขนาดนี้แล้ว ดันมากเกินไปกว่าที่มันจะดันกลับมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเคลียร์ครับผมด่านนี้อย่างง่ายดายโอเค Energy วันนี้ก็หมดแล้วนะครับผมก็ไว้คราวหน้า ต่อกันใหม่แล้วผมกับเกม Attack on Battle Cats นะครับผมคราวหน้าจะเป็น Titan Cat แล้วนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรับชมใหม่กันในคราวหน้านะครับ แล้ว Titan แมวก็จะมาใน part หน้านะครับผม โอเคนะครับ รออัปเกรดแล้ว เอ็กซ์ พี พอ ที่จะอัปเกรดแน่นอนนะครับผม โอเค see you next time นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
Bum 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 bum.